ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานไก่ อร่อยอร่อยค่ะทุกคนแล้วก็ ผักเป็นแบบบุฟเฟ่ผักนะคะทุกคน นี่บุฟเฟ่ผักนะคะ เดี๋ยวแพทแบบ โอเคซูมอย่างนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ร้านขนมจีนจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะทุกคน ร้านเจ้าประจำนะคะทุกคนแพทมากินประจำเลย ผักคือแบบอลังการมาก อุ้ยแพทจะได้พริกแห้ง เดี๋ยวเอาพริกแห้งก่อนเนี่ยนะคะ กินกับพริกแห้งเขาเรียกอะไรนะพริกแห้งคั่วใช่ไหม ก็จะอร่อยนะ ยิบ นี่เลย แบบว่าเผ็ดสะใจนะคะทุกคน ตายแล้ว เอาแบบร้องไห้กลับบ้านเลยนะคะ มากินประจำนะคะ เจ้านี้อร่อย แล้วก็แบบเป็นบุฟเฟ่ผักเนาะ แพทชอบมากเลยอุ้ย วันนี้แพทกิน น้ำยาแกงเขียวหวานไก่นะคะ